แนะนำเวลาคุณรู้สึกซึมเศร้าหดหู่ รู้สึกชีวิตไร้ค่านะคะ ให้ออกไปหาคนคุย อ่า แล้วคนคุยคนนั้นนะเขาต้องมีปัญญาด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไปคุย อ่า ผิดคนก็อาจจะกลายเป็นไปเจอพระเทวทัต เหมือนพระเจ้าอาชาติศัตรูไปเจอพระเทวทัตก็อาจจะใช้ชีวิตที่ผิดพลาดได้ เพราะว่าได้รับการแนะนำที่ผิดพลาดนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่จิตใจเราหดหู่ซึมเศร้าเนี่ยเราอาจจะแบบ อ่า ไม่เป็นตัวของตัวเอง อาจจะตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ แล้วมนุษย์ก็เป็นสัตว์สังคมนะคะ ที่จะเลียนแบบพฤติกรรมของกันและกัน ดังนั้นเราต้องเลือกคุยเลือกคบคนด้วย แล้วก็ออกไปช่วยเหลือสังคม ออกไปบำเพ็ญประโยชน์ ออกไปทำสิ่งที่มีค่า มีประโยชน์ต่อคนอื่นนะคะ ก็จะทำให้คุณน่ะรู้สึก มีคุณค่าในตัวเอง พอเรารู้สึกมีคุณค่าในตัวเองนะคะ เราอาการรู้สึกหดหู่หรือซึมเศร้ามันก็จะคำดาวลงได้ได้เช่นกันนะคะ อ่า ออกไปคุยกับ หมูหมากาไก่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีคนคุยนะคะ อ่า หรืออาจจะ อัดคลิปคุยกับตัวเองแล้วก็ฟังเสียงตัวเอง อ่า หรืออีกวิธีหนึ่งเขาเขียนค่ะ เขียน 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 แล้วถ้าเรากลัวคนอื่นจะมารู้ความลับของเรา เราก็ฉีกทิ้งก็ได้นะคะ เพราะว่า ความลับ ความลับนะคะ บางเรื่องนะคะ ก็ควรจะตายไปพร้อมกับเรา เราไม่จำเป็นต้องให้โลกรู้ทุกเรื่องที่เป็นของเรานะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือใช้ชีวิตไม่ประมาทนะคะ เวลาจะทำอะไรจะพูดอะไรให้คิดก่อนอย่างรอบคอบนะคะ เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหานะคะ พอไม่เกิดปัญหาความเครียดความทุกข์ความซึมเศร้าอะไรเนี่ย มันก็จะไม่ต้องตามมาราวีนะคะ ดังนั้นนะคะ การ วางแผนในการใช้ชีวิตแต่ละวัน แล้วก็แต่ละช่วงอายุเนี่ยสำคัญนะคะ เพราะจะทำให้เราอะ ไม่ ไม่เขวไม่เดินออกนอกทาง แล้วก็จะทำให้ปัญหาต่างๆที่อาจจะตามมาเนี่ยลดลง ลดลง เราก็จะไม่เกิดโรคซึมเศร้า โรคว้าเหวนะคะ เราก็ไม่เอาชีวิตไปเปรียบเทียบกับใคร เราก็ต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนเป็นของตัวเอง คือถ้าเรามีเป้าหมายชีวิตของตัวเองที่ชัดเจนเนี่ย จะทำให้เราเนี่ย ไม่ไปเปรียบเทียบชีวิตกับใคร เพราะว่า ชีวิตใครก็ชีวิตมันทุกคนก็จะมีสไตล์ ของตัวเองนะคะ เราก็ เลือกในสิ่งที่เป็นตัวของเรา แล้วก็อยู่กับปัจจุบันยอมรับความจริงค่ะ